อ่า สวัสดีครับ อันนี้ก็วันที่สิบ สิบหกเมษายนสองห้าหกห้านะครับ ก็อีกเป็นอีกช็อตหนึ่งนะครับ อ่า ต่อจากชุดที่สิบหกนะครับ ก็เป็นชุดที่สิบเจ็ดนะครับตรงนี้มีต้นใหญ่นะครับ กระถางสิบ สิบนิ้วนะครับ อันนี้ขายเป็นคู่นะครับ คู่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ โขดสวยนะครับ อ่า มันเต็มกระถางแล้วนะครับ คุณต้องไปขึ้นกระถางสิบสองนิ้วแล้วนะครับ นี่เต็มกระถางแล้วนะครับ อ่า ขาวกับเหลืองตัวนี้แหละครับ อ่า อันนี้ไม่ใช่แฟนซีนะ โขดสวยนะครับ นี่ โขดใหญ่ เต็มกระถางนะครับ อืม ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ มาชุดที่สิบแปด สิบแปด มีเป็นแฟนซีเหมือนกันนะครับ สิบแปด แฟนซี เหลืองคู่กับบัวสวรรค์ แล้วก็ระฆังทองคู่กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้สามดอกนะ ใช่ไหมนี่ มีดอกนี้ด้วยนะครับ สามสีนะครับ อ๋อ หนึ่งพัน บาทนะครับ สิบเจ็ด นี่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับ สิบแปด ก็ หนึ่งพัน บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับ ได้สองกระถางนะ นะครับ ได้สองกระถางคุณดูโขดอ่ะ โขดอย่างเงี้ย ที่ผมคัดมานะ มันไม่ใช่ขี้ๆนะครับ ใหญ่นะครับ อ่า มาชุดที่สิบเก้านะครับ สิบเก้านี่ สิบเก้านี่แฟนซีนะครับ แฟนซีนี่ ตัวนี้สามสีเลยนะ เพียงแต่บัวสวรรค์นี่ยังไม่ออกดอกนะครับ มีระฆังทองแล้วก็ดอกตัวนี้นะครับ เข้ากันมากนะครับ อืม ส่วนตัวนี้แดง ม่วงเหลืองนะครับ เออ ได้สามสีไปเลยนะครับ แดง ม่วง เหลือง ตัวนี้ก็ เหลือง แล้วก็สีนี้นะครับ นี่เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ดูโขดนะ มันไม่ใช่น้อยๆนะครับ อ่ะ ดูโขด ดูกิ่งนะครับ สามต้นเนี่ยนะครับ ผมขายอยู่ที่ พันสาม รวมส่งนะครับ สวยมากนะครับ พันสาม รวมส่งนะครับ สามต้นนะครับ เนาะ สามต้น หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งนะครับ อ่า ใครสนใจก็ลองทักมานะครับ ใครสนใจลองทักมานะครับ มีแค่นี้ครับ มีถ้าจะพูดไปแล้วก็วันนี้ก็รวมทั้งหมด สิบเก้า ชุดนะครับ วันเดียวกันนะครับ สิบเก้า ชุด เพียงแต่ผมแบ่งช็อตช็อตช็อตเป็น เป็นช็อตไปนะครับ นะ มีชุด ห้า ต้น มีชุด ยี่สิบ ต้น แล้วก็มีชุด กระถาง สิบ นิ้วนะครับ โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel ก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับ ที่ท่านให้ความอุปการะคุณด้วยดีเสมอมานะครับ อ่า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ นะครับ วันนี้อาจจะมีเสียงเพลงแทรกนะครับ ฟังชัดหรือไม่ชัด <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ฮะ หลังจากนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ